สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูกราฟหุ้นไทยครับวันศุกร์นะฮะที่ 5 เดือน 4 2024 ใกล้หยุดยาวเนาะ เซ็ตก็ บวก 1.7 จุดนะครับบีบตัวแคบมากเลยนะ บีบตัวแคบมากฮะก็ volume ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยชัดเจนฮะนะฮะ ก็ไม่ได้เชียร์นะครับก็ชวนทำการบ้านเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันไม่แม่นยำฮะ แต่เราจำเป็นต้องบริหารการเทรดให้ดีครับถ้าเรา exit ดี position sizing ดีบริหารการเทรดดีก็ ให้ risk reward ที่เป็นธุรกิจเราจะรอดแล้วก็ ทำให้ ได้ผลประกอบการที่ดีจากการเทรดได้นะครับ Holy Grail ในการเทรดคือ positive expectancy นะครับ กฎทองคำการเทรดคือ cut your loss short แล้วก็ let your profit run นะครับ วันนี้มีหุ้นที่ volume 52 week high นะมีโชติฮะ ไปเอาลงครับนะโอ้โห panic sell เลยวันนี้นะฮะ สบาย ก็ panic sell เช่นกันฮะเปิด gap ลงเหรอ เปิด gap ลงแล้วก็โอ้โหดีดขึ้นฮะ ก็มีหุ้นที่ทำ52 week high อยู่เช่นกันนะวันนี้นะ ดูกันนะครับ นะ BBGI ครับ นี่เปิด gap แล้วโดนเทลงมาครับ BCT สภาพคล่องต่ำใช่ไหม M Store M Store MFC Strategic Storage คืออะไรวะ ฟันกองทุนนะ PRM เนี่ยครับก็ไปเรื่อยของเขาฮะเนี่ยโหเป็นขาขึ้นที่สวยงามมากนะฮะ SPI ความคล่องต่ำ Venture 19 ก็ดีดทำ New High ได้แล้วครับนะฮะ เฮ้ย ขาดตัวหนึ่งแล้วเนี่ย แทนครับ แทนก็ทะลุแล้วนะแต่ไม่มีติด list ไว้นะฮะ แทนก็ดันขึ้นไปทำ all time high ครับแต่ก็ โดนเทกลับมาที่เดิมเฉยในช่วงปิดตลาดนะครับ ก็ มีไม่ครบนะฮะมีไม่ครบนะฮะ เดี๋ยวดูหุ้นที่ อันนี้หน่อยละกันเนาะ หุ้นที่เป็น top gainer ละกันเป็นนี้เป็นยังไงนะฮะ top gainer นะฮะ ก็ไม่ค่อยมีหุ้นที่นี่เท่าไหร่นะมี APO มะ APO หุ้นเข้าใหม่ที่ดีดสวนกลับมานะครับ แล้วก็ Tiger ดีดจากก้นเนาะ BPS หุ้นเข้าใหม่ฮะเด้งกลับนะฮะ B Meta ซิโนโลจิสติกเนาะเข้าใหม่เนาะ สกายก็ ดูสิยังไง อ๋อขึ้นมาเนาะTOA ดีดจากก้นครับนะก็เป็นเพิ่งเป็นสัญญาณซื้อเนาะ นะครับปึ้งขึ้นมาครับข้ามฐานได้เนาะAJA โห ACG BA ก็ทะลุขึ้นมาใหม่เนาะ BTS ติดขึ้นครับสวยเนาะ BTS เนี่ย STEC STEC ดีดขึ้นนะฮะPSP ดีดขึ้นนะครับ น่าสนใจตรงนี้นะว่าจะยังไงว่าจะไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่การสะสมนะครับTHMUI ไทยมุ้ย นุสา ร็อก เทคครับ ร็อกเทคก็52 week high แล้วก็มีการย่อเนาะ แทนฮะนี่แทน PAF ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะวันนี้เนาะ หุ้นที่เป็นmost active value ก็มี True ครับTrue นี่อยากจะขึ้นเนี่ยมีการสร้างฐานนะ True นะเนี่ย นะครับ SCC IVL Tisco LH PRM ก็ว่าไปแล้วนะเมื่อกี้เนาะ BBL B Grim ไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะวันนี้ก็เป็นอะไรที่ น่าเบื่อฮะวันนี้ผมก็เบื่อเบื่อเบื่อนะ <laughs> ก็ ทำอย่างอื่นซะมากกว่าครับ แวบมาดูหน้าจอบางครั้งนะครับ ก็ ตลาด ก็คงเป็นประมาณว่านะคน นักเทรดก็ไปเที่ยวกันนะเที่ยวต่างประเทศกันนะเสียนหุ้นจนไปก็ไปนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ซึมเศร้านะ จนกว่านั่นแหละ จะกลับมาจากสงกรานต์นั่นแหละครับเนาะ ทีนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ